ตอนนี้ครับต้องมียาวเวลาเดินนะครับตอนนี้มาดูกันว่าคู่นี้ใครจะชนะไปนะครับทางด้านของลูกพยาภักดีแมตช์ที่แล้วได้แพ้มานะครับ ส่วนทางด้านของเสนาประสิทธิ์นะครับ ออกแพ้มาทั้งคู่นะแยกเข้ารอบแล้วเรียบร้อยเลยตอนนี้ครับโอ้โหขึ้นนำอย่างว่องไวตอนนี้1-0แล้วครับผ่านไปแป๊บเดียว ผู้เล่นเบอร์13นะครับทำประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วตอนนี้ก็1-0ทางด้านของ เสนาประสิทธิ์นะครับขึ้นนำไปแล้ว เอาครับลูกพยาภักดีครับโอ้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับขาดโค้ชโจเซ่นะต้องบอกว่าอาจจะส่งผลหรือเปล่านะ วันนี้โค้ชโจเซ่ไม่มานะ ตอนนี้ครับมาเปิดยาวๆแล้วนี่ครับเสนาประสิทธิ์ แล้วสกัดเข้ามาแล้วจับบอลตอนนี้ครับโดนดักได้เอาอยู่เลยตอนนี้ครับลูกพยาภักดีกลับมาเลยไม่ใช่เจนระวังและก็ฟาว
ลอยลงไปเรียก ต้องเรียกน้ำให้หน่อย
เอาครับตอนนี้ไหลมาลูกพยาภักดีที่ใช้ก้อย ออกข้างเลยตอนนี้ครับผู้เสียลูกที่นี้ก็ได้ของเสนาประสิทธิ์ครับ เอาขยับมาเล่นกับผู้สนับสนุนตัวเองครับปานาชัยแล้วได้บอลขยับว่าตอนนี้ครับแต่ที่สวยครับเต้ ขยับให้มาเลยเช่นตอนนี้พิงกี้แล้วดึงตัวนี้รู้สึกว่าว้าว นี่ครับจังหวะดึงลูกนี้รับใบเหลืองอะไรนี้ก็ผู้เล่นหมายเลข3ของ ลูกพยาภักดีนะครับทางของณัฐวงศ์ชเวียงครับรับใบเหลืองไป ฟรีคิกตัวนี้ครับชมครับ เดี๋ยวไหลมาแล้ว ตอนนี้ก็ฉลับตรงนี้ก็ต้องออกไปครับผู้สิทธิ์ลูกเดอร์หน้าของเสนาประสิทธิ์ ไหลมาลูกสูงก็เลยครับผู้ยิงตรงนี้ก็ออกไปไกลเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ เห็นลูกบอลที่ผ่านไปผ่านมานะครับเก็บกลับมาให้เราด้วยขอบคุณครับกลับมาที่ทางฝั่งของลูกพยาภักดี ได้แล้วตีบอลมาทางขวาแล้วก็เปลี่ยนแกนครับสั้นๆจับมาย้อนกลับมาเล่นใหม่แล้วเปิดยาวๆให้มาตอนนี้ก็ ยังไงก็ได้เกือบทันแล้วนะครับปล่อยออกหลังไปเลยนี่เป็นบอลเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตูครับ เอาแล้วตอนนี้ชนะประสิทธิ์เสียบอลแล้วก็แก้ไขได้อยู่ตอนนี้ครับให้มาพลิกหนีไม่มีสัญญาณเล่นต่อไปแล้วตอนนี้แย่งมาสีนังเนินทีนึงแล้วแต่ให้มาตอนนี้ติดเซฟผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ตอนนี้ครับกลับมาเล่นใหม่ อยู่ที่ทางด้านซ้ายของลูกพยาภักดี เอาแล้วก็ตอนนี้ครับกลับมาซ้ายครั้งหนึ่งได้บอลจับแล้วก็ให้มาติดบล็อก แล้วจนอู้ดีสองคนเอาอยู่ครับมาด้านหลังแล้วพยายามที่จะหนีครับเอาบอลซ้ายโดนตัดด้านเลยเขาบอกเอาข้ามไป เป็นการขอละนอกนะครับพักสักครู่นะทางของเสนาประสิทธิ์นะครับ
ลูกยาคนนี้ครับ เดี๋ยวชนยังไม่เกิน16 ปีครับในช่วงนี้ครับการแข่งขันฟุตซอลวัดกันครั้งที่ 2ในช่วงเหลือประมาณ2คู่นี้จะเป็นฤดูกาลทั่วไปท่านจะได้รับชมครับนักเตะระดับดีกรีนะครับระดับดีชั้นหนึ่งดีชั้นสองนะครับครั้งนี้ ได้อยู่แล้วก็บอลไปแล้วนี่ครับ
เอาไปเลยกันต่อตอนนี้ครับเป็นลูกที่นะสัปดาห์ของเสนาประสิทธิ์นะครับเนี่ยก็อย่างที่คุณยายบอกนะครับว่าบอลเยาวชนจะมีให้ได้ดูอีกสองคู่นะส่วนที่เหลือเนี่ยฟุตซอลโอเพ่นไหมลูกพี่
ไม่เป็น
เอาเป็นลีกนะโอเคนะแต่ว่า
ปัจจุบัน
นักเตะแต่ละคนที่มาในแต่ละทีมผมเห็นแล้วรับรองว่าสนุกดูเดือดแน่นอนนะสำหรับรายการบอลประชาชนนะอันดับหนึ่งเนี่ย30,000นะโอ้โหต้องบอกว่าเงินรางวัลสูงเลยนะ ตอนนี้กลับมาระวัง จังหวะแถมระวังไม่รู้นะจะโดนไปยังไม่รู้ตัวนะ
กลับมาทางขวาตอนนี้ครับจับมาเล่นใหม่มาที่ลูกพยายามมาที่โดนตัดได้ชิบหายแล้ว
โอ้นี่ครับแบบจบแบบนี้ครับลูกพยาภักดีขออนุญาต นี่ขออนุญาตชัยโยนะก่อนเลย ตอนนี้สกอร์ขึ้นมาเป็น2-0แล้วทางของเสนาประสิทธิ์ครับ
โอ้โหครับจบแบบนี้สามารถไม่ได้เข้าไปตัดของ ตามการดู
เอาตอนนี้กำลังใช้ลูกพยาภักดีเว้ยว่าตอนนี้ขยับมาแล้วยกเข้ามาสอง ดีลูกพยาภักดีวันนี้นะขาดแค่ความคมนะในการจบสกอร์นะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่แมตช์ที่เจอก้ามปูเนี่ยจังหวะจบเยอะนะจังหวะจบมีให้เห็นเพียบเลยแต่ว่าสุดท้ายทำไม่ได้
ของโค้ชมาไม่ได้ดีนะฮะ สังเกตเลยว่าแต่ละติดของโค้ชมาไม่ได้ดีแต่พอไม่มีโค้ชมา แปลกอะไรอย่างนี้เป็นว่าอะไรกัน
เอาตอนนี้กลับมาใหม่ครับเสนาประสิทธิ์ดูโอ้โหนี่หลอกเสียเลยตอนนี้ครับโยกมาไหลเจ้าสองมีโอกาสจัดเองแล้วเรียบร้อยตอนนี้ครับ3-0นะออกเสนาประสิทธิ์ครับ โอ้โหเนี่ยไอ้นี่โค้ชเพิ่งมา
อันนี้โค้ชไม่มา
ปวดหัวเลยโจเซ่ ไม่มาใช่ไหม
เกมเบอร์77ไม่เหรอ
เช้าไม่ได้เล่นแบบนี้นะ
อ่า
ให้เราพอลองแปะด้วยอาจจะเช้ามันอาจจะช็อตอยู่นะนี่อากาศร้อนๆนี่อาจจะเข้าทางอาจจะชอบ
นะเสนาประสิทธิ์นะโอ้
เล่นกันเฉิดฉายน่าดูเลย
กินน้ำกระเพาะหมด
นี่ครับโอ้โหนี่4-0แล้วตอนนี้ครับเป็นเรื่องแล้วนี่โอ้โหแดดร้อนของจริงของแท้นะฮะพรุ่งนี้มึงเตะเลยเที่ยง
จัดแม่งเที่ยงเลย
เก่งแน่นอน
สำหรับเสนาประสิทธิ์นะ
อ๋อเก่งเที่ยงเหรอ
เก่งเที่ยง
ตอนเช้าเราช็อตเลยพวกนี้
กูก็ช็อตเหมือนกัน
ไอ้เด็กพวกนี้เตะเช้านะเตะตอน9 โมงแม่ง
เอาตอนนี้กลับมาโฟกัสกันต่อจ้า เดี๋ยวผู้สิทธิ์เห็นแล้วนะแต่บางทีเนี่ย
มันเป็นจังหวะที่เราได้เปรียบหรือว่าบางทีเราดึงโดนดึงอยู่เนี่ยเราให้บอลเพื่อนไปได้เปรียบได้บุกเล่นไปก่อนนะอดทนไปก่อน
เดี๋ยวจังหวะถ้าเราไม่ได้เปรียบเมื่อไหร่หรือว่ามีการเป่าให้ย้อนหลังผู้สิทธิ์ก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสัญญาณเล่นต่อไปนะ เอาครับมาที่ลูกพยาบดีกลับมาทางหลังตอนนี้ครับจะมาอะไรกันใช้ขยับมาที่ลูกพยาบดีตอนนี้เจ็บครับออกมาทางขวา
เอาละเว้ยตอนนี้ขึ้นเกมลูกพยาบดียังขึ้นไม่ได้นะครับมาที่12ขยับจะเข้าทางขวาอีกหนึ่งครั้งแล้วลิเช่มีโอกาสได้จบเลยก็ติดบล็อกเอาละเว้ยเสนาประสิทธิ์ด้วยจังหวะโต้กลับ ดึงบอลรอเพื่อนแล้ว
ตอนนี้โยกซ้ายไปขวาดูดิจะเข้าไปไหนจะเข้าไปไหนจัดงานแม่งเลยว่าแต่หนีมาแล้ว
ยังติดเซฟมาเลยผู้สาตูครับไปมาซ้ายแล้วแต่ขึ้นมาตอนนี้ตั้งใหม่
แต่ลงหนึ่งแต่ลงสองดูวันทู
โอ้โห
ทำทุกอย่างให้เธอแล้วนี่ครับมาโคตรแบก
แล้วตอนนี้โดนแย่งมาผู้สิทธิ์ได้ไม่รู้กี่ครับลูกพยาบาล
จริงขนาดนี้อาบน้ำดีกว่า
เดินขึ้นไปครับสองเรื่องแล้ว จังหวะนี้อาจารย์แป๊ะ บอกว่าเป็นการ โอ้ยถ้าเหลือมาที่อาจารย์แป๊ะ
ไปไหน ไม่ได้
บอกเลยว่า
การจับเวลา การจับเวลา
คนรับงานครับ
<laughs>
พื้นครับ
แต่เราแบบที่เมืองการนะไม่ได้นะ
ไอ้ที่เมืองการไอ้ฉีกรอบ
มาถึง2นาที
ป่วยเหอะ
และที่แของเสนาครับเสนา
นอนชิวเลย
นอนเปลี่ยนที่หายเลย
ไม่จริงครับ
โอ้โหเราไม่เห็น
ไม่จริงครับ
เตียงอยู่แค่นี้
ข่าวปลอมครับข่าวปลอม
แม่เจอเราในที่บ้านเลย ออฟนอน
ของเพิ่มครับจากเสนาประสิทธิ์ครับ
มันก็ต้องลงกับพื้นอ่ะ
ของงานดีของเราพยายาม
ก็จะหลับออฟ9จะหลับออฟ8
กูจำได้ก่อนกูย้ายไปห้องมึงเนี่ยไอ้เหี้ยบอลเขาไปดราม่าไอ้เหี้ย กูนอนกับไอ้ป๊อปไอ้เหี้ยกับผัวพี่ไอ้เหี้ยนอนไอ้เหี้ยนอนอยู่ข้างกูไม่รู้เรื่องเพราะกูนอนก่อนจ้ะกูนอนไอ้เหี้ยตื่นมาอย่างนั้น
เอาพวกมาชมกันครับ
นี่ถ้าเกิดตื่นมาแล้วไอ้เหี้ยแม่งแก้ผ้ากูต้องรับผิดชอบเลยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลย
จากดราม่า
ละครกลายเป็นละครน้ำเน่าช่องเจ็ด
แต่วันนี้ครับที่กินแล้วในทีมของ ลูกพยาพดีแล้วเอาตุนแรกให้ได้ก่อนครับและทีมของลูกพยาพดีเวลาเวลาก็ทีเดียวครับเดินเข้าสู่นาทีที่11ครับของครึ่งกระดาษยังเป็นนี้กันเต็ม อย่างอภิชาติและทีมของเสนาประสิทธิ์ครับบอลลงเข้าไป เล่นโดยทีมของลูกพยาพดีครับ
อ๋อตอนนี้ครับไม่มีอะไรจะเสียครับขออนุญาตตีพร้อมเพนะสำหรับของลูกพยาภักดีนะลูกไม่ติดแต่ข้างวัยรุ่น
แต่ข้างไปนะต้องตีเพตอนนี้เพราะว่า
ครึ่งละ12 นาทีนะครับไม่มีเวลาให้ได้เล่นกันนานว่าถ้าเกิดแพ้ชัยโยนาราทันที
กับกทมบ้านเองมาเลยตอนนี้ครับทางของลูกพยาภักดีก็ออกมาทางซ้ายได้บอลไปที่14เลยนะครับจับมาริมเส้นแล้วไม่ผ่านตอนนี้ก็ยกมาไม่ได้ลุ้นก็จะได้ก็บอลออกไป
มะนาวเหรอ
บูดว่าไอ้มง
อากาศร้อน
ไปเรื่อย
ได้บอลมาทางซ้ายตอนนี้ก็จับบอลที่ลูกพยาภักดีไปมาอะไรมาทางขวา อะไรนะ
อยากกินโตเกียว
เดี๋ยวจัดให้กลับมายิงซ้ายโอ้ นี่
ทีมงานผู้ตัดสินนะทีมงานผู้บรรยาย ฝากคอมเมนต์ว่ากลิ่นโตเกียวหอมมากนะ
โตเกียว
โรตีก็หอมมากนะ
โรตีก็หอม
รบกวนบริการทางนี้ด้วยนะขอบคุณครับ เสื้อผ้าไม่เกี่ยว
เดี๋ยวพักร้านรองเท้าจะมา
ข้าวหลาม
ข้าวหลามมาก
ข้าวหลามน่ากิน
แล้ว
ก็มะพร้าวหอมมากหอมถึงนี่เลยมะพร้าวนะ
เอาเรามาตีแก้วแล้วนะ
โฆษกบอกว่าทุกอย่างเข้าได้หมดนะตอนนี้
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็เอานะโปรโมททั้งคืนนะผมบอกแล้วโปรโมททั้งคืน
อะไรข้าวตังเหรอ ข้าวตังเหรอ
อยากลองกินเป๊ปซี่อยุธยาเหรอเป๊ปซี่อยุธยา
ลูก ข้าวตัง
ร้านปังซี่อยุธยาตะวันนะ
ข้าวตังก่อน
ไอ้นางเล็ก
นางเล็ก
เกมแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการของเสนาประสิทธิ์ครับ มันอยู่ที่แล้วก็เจ้าเต้ ก็จับบอลแรกไม่ดีก็ถูกนะครับสนามไปนะ
เมื่อกี้เราหยอกเล่นนะร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าขายได้ตามปกติเลยนะไส้หวานสองไส้กรอกสองนะอันนี้หยอกนะเอาเลยกลับไปเล่นกันต่อก็พยายามดีพยายามกำลังช้าจะได้จับบอลเอาเลยรุ่นไม่มีเวลาให้เดินแบบแคทวอล์กเลยต้องตีบอลมาก่อนตอนนี้ขอแค่
3 ตุ่ม 4 ตุ่มก่อนเอาตุ่มแรกมาแน่ก่อนลูกพยายามพักดี
เอาเลยตอนนี้
เอาละแต่การยิงของผู้เล่นหมายเลข8ตอนนี้ครับลูกพยายามดีตีตื้นไปแล้วตีไข่แตกสำเร็จเอาตอนนี้ขาดแค่3 ตุ่มว่าตอนนี้ลูกพยายามดีเดินเข้าไปเดินเข้าไปยกมา แล้วก็
เหลือสกีตอนนี้ก็ยัง ปล่อยไม่ออกด้วยตอนนี้ก็ แล้วตอนนี้จิ้มมาทางขวาริมเส้นวิ่งมาตอนนี้ก็ไม่ทันเลยก็บอกข้ามไปผู้สินเป็นลูกที่กันทนาของเสนาประสิทธิ์ครับ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากแต่ถ้าเก็บบอลมาตรงนี้แล้วก็ขอโทษครับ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 โอเค ขอบคุณมากโอเคครับรับวิ่งไวเชอร์ไปครับทางด้านผู้เล่นของลูกยาปปีครับ เป็นจังหวะฟรีคิกของทางทีมงานของ เสนาประสิทธิ์ครับ
ไอ้มงไปเติมมะนาว
เอาละปล่อยสัญญาณแล้วก็ยกชิปมาจากวันนี้จะบอกเตรียมไว้ผ่านแล้วก็จะประตูครับ จากลูกพระโอนักบอลของเสนาประสิทธิ์ครับ ไหลมาแถวสองยัดเรื่องว่าโอ้โห ยิงส่งบอลหลุดออกไปไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวนะพี่ติด อะไรที่ส่งไปด้านที่ประตูก็ได้ที่มาต่อ ลูกยาพักดิ
เอาแล้วตอนนี้ก็กลับมาที่ผู้สาตัวตอนนี้ครับตอนนี้1-5 ตามอยู่4ตรงด้วยกันเวลา7 นาทีนะก็บอกว่าทันเลยผู้ชมสาย
4 ลูกไม่ห่าง
เชื่อค่ะ
4 ลูกไม่ห่างว่าตอนนี้ไปกันต่อขอไม่สองมาไวไม่สามไม่สี่มาก็พอใจแล้วนะของลูกพยายามดีเอาตอนนี้ก็ตีกันมาต่อที่ผู้สาประตูมาแล้วดึงตอนนี้ก็มาแล้วสกิดพลาดแล้วเปิดมาตอนนี้ก็
จะบอลไม่ดีเลยนะครับ เป็นบอลของลูกพยายามดีเลยนะลูกพี่กินครับ
ครับกินมาบอลไม่ได้เป็นบอลลูกยาพักดีเดินเกมต่อไปครับเอาสักตุ่มเอาสักสองตุ่มจะได้หรือไม่ได้ในช่วงเวลาเหลือเอาตีบอลมาจากนี้นะครับทีมงานของลูกพยาพักดีจะพลิกจะบินจะพลิกจะบินจะเจาะยังไงก็ได้ทีมงานของลูกพยาพักดี จะพลิกจะบินจะแค่แต่เขาขวาจากนี้ เชียร์ครับลูกนี้ลูกพลิกบอล ได้ทีมงานของลูกพยาพักดีครับ
จริงถ้ามีของกินอยู่เนี่ยก็ไม่กูไม่เข้าไปไหนอยู่ทั้งวัน สีกี่ป่ะ
โอ้เราไปกินวันนี้ครับเราสัญญาณผู้ตัดสินครับ
ของอะไรมาเนี่ย ใช่เหรอ
จะมีลูกโซ่ ลูกที่ลูกขวาหรือไม่ครับแล้วก็ที่มาของลูกพยายามเก่ง
ดึงไม่ขาดด้วย
ครับเก่งมาจากวันนี้เราได้พยายามดีนะครับจะเป็นบอลจะให้ ออกขวาไหลไปยัดมาตรงนี้ลูกออกหลังไปครับแต่ลูกเลิกไปแดงของลูกพยายามพักเอง
โหใส่ขวาไอ้แน่
เอามาจากวันนี้นะครับ ลูกพยายามดีนะครับตัวเขาเองครับ ยกมาจากหวานนี้เอาเผาเพหรือจะเผา เผาเพหรือเผาพัง
กลับมากันต่อตอนนี้ครับลูกพยาภักดีครับเอาแล้วตอนนี้บุกขึ้นเกมกันมาต่อลูกพยาภักดีเอามาก่อนเป็นที่สองมาก่อนตุ่มสองมาก่อนตุ่มสองตุ่มสองขยับซ้ายตอนนี้จับมาแล้วเจาะไม่เข้าตอนนี้ครับขอบอลอยู่สองคนเล่นกันสองคนแล้วมั้งขยับขวาไม่มีซ้ายมาเหมือนก่อนเอามาแก้ก่อนตอนนี้จับบอลไหลมาที่ผู้รักษาประตูตีบอลกลับมาใหม่เซตใหม่ตอนนี้ก็ดึงกลับมาให้มาลีเส้นตอนนี้ออกข้างไป ออกไปแล้วตอนนี้ครับผู้สินจันทร์
แล้วก็ บอกว่าขอเวลานอกพักสักครู่ในสนามของเสนาประสิทธิ์ครับ
ก็การขอแล้วก็ได้ที่ของเสนาประสิทธิ์ครับตอนนี้จะพูดไปครับ มาแต่มาข้างสนามได้เลยครับทางด้าน ไปเยือนยาเอ็กซ์ลงล่องครับกับทางด้าน สอสิงห์ลูกเรือ เราเป็นบาลอข้างสนามได้เลยครับการจะพูดไปครับ
สวยแม่ใส่ไป แบบนี้ เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยผมรู้ใจจริงๆไม่
เฮ้ยแล้วคู่เมื่อกี้
อะไร
ไม่ทัน
คู่เมื่อกี้อะไรกับอะไรอ่ะ
แพ้ เอลินพีอ้อมน้อย
3-1
3-1อะไรอโยธยาแพ้
อโยธยาแพ้เรลิน 3-1
แม่พูดคุยไม่รู้เรื่อง
กูอ่ะไอ้พวกอ่ะ
มึง
อุ้ยอะไรแม่
ไอ้แล้วขอนี่คู่นี้สิ
เอาเวลาเหลือ4 นาทีครับการแข่งขันที่เวลาหลังครับทางด้านเสนาประสิทธิ์ครับขึ้นนำไปด้านทีมงานของลูกพระพักดีอยู่ที่5-1 เอาแล้วยังไงครับเอาตุกที่2มาให้ได้ก่อน ทางด้านทีมงานของลูกพระพักดีเอาละครับโอเคออกมาอีกครั้งนึงไม่ได้ทีมงานของลูกพระพักดีครับ ตีไปซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวาตีจะเจาะได้ถึงหน้าเราของด้านทีมงานของลูกพระพักดีครับ ไปติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกวันนี้มันมาก็ลดไปทางด้านทีมงานของลูกพระพักดีต้องเร่งแล้วเว้ยต้องเร่งแล้วเว้ยโยกโยกไม่ขอไปเกี่ยวก็สู้ได้แล้วทีมงานของลูกพระพักดี
เอาตอนนี้กลับมาที่ริมเส้นตอนนี้ก็ตีบอลแล้วเคลียร์ตอนนี้ก็บอลออกหลังไปผู้สาประตูกลับให้ไวเวลามันเดินไวด้วยตอนนี้เวลาเหลืออยู่4 นาทีไม่ถึงแล้วตอนนี้ครับ นาทีละหนึ่งลูกตอนนี้ครับตอนนี้เหลือ3แล้วครับเวลานับถอยหลังเร็วเหลือเกินสถานการณ์ของลูกพยาบดีครับมีโอกาสได้บุกมา จากตอนนี้ครับให้มาที่เลข7ครับโยกตัดมาทางซ้ายออกกลับมาทางขวาตอนนี้พยายามที่เจาะเกมรับของเสนาประสิทธิ์อยู่ครับ โยกมาสวยมากในด้านในแต่เข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาสใส่ซ้าย ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
แล้วเป็นลูก corner นะลูกพยาบดีครับ ได้เล่นในจังหวะนี้ได้ลุ้นได้เสียวเลยตอนนี้ครับ
พยายามมาอยู่ที่ทางด้านลูกพยาบดีมาทางซ้ายแทงมาริมเส้นจับจังหวะนี้แล้วใส่ ไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับบอลออกไป
เป็นจังหวะที่มาได้เวลาของเสนาประสิทธิ์ครับเวลาเข้าสู่2 นาทีครับของครึ่งเวลาหลัก สุดท้ายแล้วเวลาของเสนาสิทธิ์นะครับอยู่ที่5 ประตูต่อ 1จะเก่งในวันนี้ของเสนาประสิทธิ์หลุดออกไป
กลับมาที่ลูกที่สามเอาลูกพยาบดีครับ2 นาที2 นาทีสุดท้ายเว้ยเอามาก่อนหนึ่งตุกสองตุกเป็นความกำลังใจ
ให้กับทีม
สักหน่อยเว้ยได้บอลไหลขวาอยู่แล้วลองใส่ไกลเลยนะครับไม่ต้องออกหลังไป
ออกหลังไปครับตอนนี้ครับนำลูกสองสามตัวครับในการของเสนาประสิทธิ์ เราอยู่ที่ทางการชาติแล้วตอนนี้เปิดได้จากการของ ผู้ที่มีการ ไปครับ
กลับมาเล่นต่อที่ธนาของผู้สาประตูเลยครับเสนาประสิทธิ์นะครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายตอนนี้ก็โผล่มาแล้วได้ขยับมาที่หมายเลข8เสนาประสิทธิ์ได้แล้วปิดด้านหลังตอนนี้ผู้สิทธิ์ว่าไม่มากันต่อด้านหลังระวังด้วยอย่าแถมด้วยรุ่นแล้วก็
ฟาวเสียแล้วครับพี่ครับ
เป็นการฟาวครั้งที่2นะทางของลูกพยาบดีนะครับและจะได้เป็นลูกฟรีคิกนะระยะ
5 เลยเหรอ
ริมเส้นแล้วนี่ป่ะ
ไม่ต้องกองแต่นี้ก็ลองรับไปครับเป็นบอลเล่นจากผู้สาประตูครับลูกพยาบดี
ไม่มี
อาจารย์บอกอะไรหอมแตงโมลูก อากาศร้อนอาจารย์บอกแตงโมลูก สุดยอดเอาละครับมาครับจังหวะนี้ครับลูกพยาบดีเอาละครับช่วงเวลาที่เหลือแล้วบอล หลุดออกหลังไป
เอาครับช่วงสุดท้ายของเกมแบบนี้ครับไม่น่าจะเป็นปัญหานะทางด้านของเสนาประสิทธิ์นะเพราะว่าขึ้นนำอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับเอาลูกพยาบดีก็สู้เต็มที่แล้วตอนนี้ครับแล้วก็หมด เวลาการแข่งขันครับเป็นที่เรียบร้อยครับ
จบเกมการแข่งขันครับเป็นทางด้านของเสนาประสิทธิ์นะครับเอาชนะของลูกพยาบดีสกอร์5